ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื่อวีนมาเยี่ยมยามพี่น้องอยู่เมืองพีนพี่น้องอยู่เมืองพีนกำลังลงเซ่ันพี่น้องหฮะก็มาหอดบ้านบ้านพี่น้องแต่ว่าบพท่านในข่าวาพี่น้องต่มาเบิ่งนําเซ่ซะก่อนพี่น้องขากกะลิมาหลยคนพี่น้องมาเบิ่งนาเซ่ได้ใส่เบิ่งนําเซ่พี่น้องมาเล่นนําเซ่พี่น้องนําเซ่จากเซ่ยังอันนี้มาจักสื่อเลย น้องอันสันเผินกำลังลงน้ำเซ่เาดุลายางมาด้วยฮะยาบอกมันต้นตัดเนี่ยขักน้องถักอะไรเซ่น้ำเซ,ำเซ่อันนี้เออผดผนยันทะล,ลาน้องอันสั้นหลืน้ำเซ่พี่น้องเซ่บลาดายอันนี้นำปลาด้าย มีนักจันทแค่ฮะฮะมีนักจันทแค่อฮะดินหนำเนาะเล็กน้อยเล่นหนำพี่น้องเอ้ยเล่นหนำเซ ลงลงมาเล่นน้ำเซ่กับคักพี่น้องมาเบ่งน้ำเซ่เบ่งแน่ผู้รถเขาเจ้าขามเซ่นำบอลเล็ก จังกรกงเธรรมรชาต่กินท้นบอมธรรซาดไปชื่ออ่าโซคานางบ <le> ่อนไปห้าซื้อเหลียญืไม่ได้มันมีชุบกับลูกพี่นะสบายดีแล้วก็ยเองนั่นแหละชื่อไปหาจะเช่าสบายม่ไมเนไอ อพี่น้องมนีน้าจะบ่อยน่ะบุชั่ยืนนั่นเด้อยืนยืนผีเด้อยื่มืองผีเด้อนี่เด้อมาเที่ยวเมืองผีเนี่ยก็จะไปเวดจะไปสายแดนต้วพี่น้อไนีพี่้อพี่น้อง็ซื้อฮักเสือเนี่ยได้พี่น้องเที่ยวเสนะได้ล่ะโอ้ยซื้ออซื้อผลิตอาอี อันนี้คือเพื่อนพี่น้องพี่น้อง <c oughs> พี่น้องอยู่ทางอันเมืองพ,พี่น้องเนี่ <c oughs> นมาส่งร้านนี่ยร้านสาวเพื <c oughs> ่อนเพื่อนพี่น้องเช่นกนเพื่อนเพื <c oughs> ่อน,อนพี่น้องสัก๊อตนายเอ็ขนกัน คันใดเนี่รับหนึ่งสองสามสี่ห้าขันนหมคบางวีกินนั่งบาิน้เอเดลันนึงมาสลี่ลกกี้กสลีนะใส่ไนทอันแล้วโพได้ใช่ไหมพเป็พไงเทเบดเว่ยเออไปไปเบ็ะ ไาดิเสนอพี่น้องตอนนี้มอดอ่าไส้แดนเล่าเล่าที่จัพี่น้องกำลังสิเข่าสายแดนสิเข่าเนี่ยพี่น้องแต่ว่ายางเข่าพี่น้องอ่ะรถเข่าอะไรยางเขา่าได้ยางเข่าพี่น้องยา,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 างน้ำกันพี่น้องเไยเก้อนสิขวเข่าเหียดเพป็นให้ซื้อมังงาะก้อนพี่น้องไรเหลือบรรทุกมาหลายคนพี่น้องซื้อมังเงาะสืมัก ซิมก็ได้เยอะนี่นะซิมมึงไหนบอซิมเมื่อซิมมึง,อ,งอืมอเสีบอยู่ได้ะสียบยังคือมังง่อใช่มงังง่อตัวดินนั่นนี่ยอยู่สะแดานี้หรือเปล่าคอ,อซิมนะพันนี่ ซื้อมังอนไว้อยน้องเวียดหักซิมน้ำกินน้ำเออเอรหก่ออเอามยขอรถหนึ่งนะรถกระไลเร้อพ uh, like okay. okay. yeah. ี่น้องรถติดข้างเขาพี่น้องนี่ยตลรถใหญ่ สุดสายท่างแล้วป่ะสายแดนอ่ะเนี่ยพี่น้องจู่สายแดนเล่าเวียดพี่น้องกินทาหมักแซบอีไหนเด้อฮะอ๋อมังอ่ะเ้วยด้วย ย่างห้ามือเวทพี่น้องย่างน้ำกันย่างน้ำกันมาสายแดนเวีย่างห้ามือเวทเนี่ย่างย่างเข่าเวียดพี่น้องไอ้ย่างเข่าเวียดนี่รถติดรถเข่าได้ย่างเข่าเวียดย่างเข่าเวียดอยู่สายแดนเวียดอันนี้พี่น้องไออันนี้คืออันสายแดนเวียดนี่พี่น้องเอ้อ ลังสีเขานี่คือทายแดนนี่ด่านทายแดนเวียดนี่พี่น้องได้พี่น้องอัอนนี้นะอ่านบออกในไพ่อ่านได้อ่านให้แน่นี่เหนื่อยพี่นอ้องย่างมากายแดนละเอียดพี่นออ้องตอนนี้หยางเอาไปนหน่อยเหนื่อยนั่งพักผ่อนกันเนี่ยบริจาคนาทีกันทั้งลังนะนาทีน้องละเอียดเท่า เขาบ่ได้เพิ่นว่าบ่ให้เขาได้เพราะเฮากับประเ็ดพาสปอร์ตบ่เทศเป็หยังๆไม่อหะแต่ใต้แดนพี่น้องสิผ่านเขาก็บ่ได้ที่านเขาก็บ่ได้พี่น้องมีแต่ยูเท่าไปใกล้ๆนี่น่ะพี่น้องย่างแท่ใกล้ๆขี่รถอยู่แไปใกล้เอาเบิ่งมาส้มพี่น้องบ่เคยเห็นตาเดือเมืองเบี้ยขาเขาตอนนี้เขาบม่ยู่สายแดนผิดหน่อ้สายแดนเวียดมาหลายคนพี่น้องมื้อนี้ฝากกดไล็์กดแชร์เด้อพี่น้อง กติดตามมอสบันดอนเลยพี่น้องคลิปน่ามอสเสือเขาไปเที่ยวเมืองเวียดเลยทะเลเวียดพี่น้องตามส้มนมกันพี่น้องเข้าไปทะเลเวียดไปเบิง่งทะเลอยู่เวียดนามพี่น้องมันช่างงามทำไงพี่น้องแต่คลิปนี้น่ะสิจบทำนี่พี่น้องเลยอันนี้อยู่อยู่ชายแดนเลยพี่น้องเนี่ยไอ้น้องเอาปูนยางปูขี้รถพี่น้องนี่ก็คือรถเล่าเข้าเนี่ยนะเป็นมาตเที่ยวอยู่เมืองเวียด มันกําลังสิเดินทางเขาเล่าเอาบรรดาตัวเมืองเวียดเนาะแต่ละคนมีพาสปอร์ตยังเรียบร้อยพี่น้องจะขับพปเจ้าหนุ่มมี่ม่มี่เพือได้มีจักคนมาเที่ยวแบบดิบๆดื้อๆเลยจอดรถไว้ยืนเนาะนย่างครับพี่น้องนี่อันนี้คือครอบครัวขับไปเจ้ามาน้มกันเนาะมีพ่อมีอ้ายไอ้น้องลูกหลานหลายคนพี่น้องมาน้มกันคือบาซินัลมันกําลังย่างขามท่ามากับลูกสาวเปิด เบืองภูเขาพี่น้องภูเขานี่ก็คือรถบ้านห้องพี่น้องรถล,ลาวเ้ามาแต่เมืองเวียดภูเขาออกมาเลยงามพี่น้องงามมาในขนาดอยู่แน่นทางเขาซื่อีนพี่น้องู่เวียดนามพี่น้องเดินทางมาในี่ยก็ไล้ส้โมโอเปิอพี่น้องหลายกิโลก็หลายหลายกิโลรอยกว่าสองร้อยกิโลแะ้วพี่น้องไปบาดหมอมากพี่น้องเมืงง่อย ขี่รถเครื่องมืออลไพี่น้องเลยอันนี้นนนคืออันไอ้น้องเวียดแต่ว่ารถล,ลาวพี่น้องคนเวียดที่เขาแปะใช้ยู่ลาวเข้าแหละพี่น้องแล้วนี่รถนี่คือรถละมันกำลังแจกมั่งใสหนังซื้อสีขาวเหาออลาวพี่น้องบดกาเบิ่งขักแม่พี่น้องโอเคนะพี่น้องนะคลิปนี้ก็จะได้อัมลาพจากเพียงสมนิทพี่น้องบอกันคลิปหนาอยู่ทะเลลาวเวียดพี่น้องซือไปทะเล <laughs> okay we you know